ตาจุ้มไม่มา
ไม่มารอบนี้ตาชุ่ม 83 อันนี้
73 74ครับ
74 ลุงทบปั่นมากี่ปีแล้วคะ
ผมผ่านมา10 ปีครับ
ปั่นมา10 ปีแล้วไกลสุดนี่ปั่นกี่กิโล
เดี๋ยว
ที่เคยปั่นไกลๆเนี่ย
ไปก็190วันนั้นมาอย่าได้ไปกลับ
109 มาหาดใหญ่ไปกลับไม่ต้องพึ่งรถประจำทางเลย
ครับพัทลุง ครับครับครับ
ปั่นมากี่คน
คนเดียว
ป่ะ ลูกหลานไม่กลัวเป็นลมตรงไหน
บอกว่าไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวแข็งแรง
ลูกบอกว่าอายุเพียงตัวเลข
อายุเพียงตัวเลขโอ้โห ไอ้อย่างในครอบครัวมั่งมากี่คนวันนี้
นี่
1 2โอ้ แล้วนอนหาดใหญ่ใช่ไหมคืนนี้
แม่บ้าน นะ คืนนี้นอนอะไรครับ
ไหนพาเมียมาด้วยเหรอว้าวโอ้โหสวัสดีค่ะโอ้โหเมียยังสวยไม่น่าล่ะแข็งแรงเชียวโอ้โหนะ
ครับครับ
แหมน่ารักมาก
นี่ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้
มากันทั้งครอบครัวนี่นอนหาดใหญ่เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ครับครับ นอนอะไรครับ
โอ้โหนอนที่ไหนเอ่ย
นอนบ้านลูก
นอนบ้านลูกลูกอยู่หาดใหญ่สนับสนุนเต็มที่โอ้โหได้กองเชียร์มาเพียบเลย
ครับครับ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ตั้งใจไว้ว่าจะเข้าใช้เวลาสักกี่ชั่วโมง
คิดว่าสักเอาสัก11
11
ครับ
เขาให้เวลาตั้ง 13
เพราะถ้ามืดแล้วมองไม่เห็น
อ๋อถ้ามืดแล้วมองไม่เห็น
ครับ
นี่ไปหาสาย
พยายามแต่
พยายามปั่นให้โอ้
11
ปกติก็ปั่นทุกเช้าอยู่แล้ว
ครับครับ
ที่ชมรมขอชื่อชมรมัว่าอะไรนะ
พ ทลุงชมรมจักรยานพัทลุง
ชมรมจักรยานพัทลุงพัทลุงนี่มีกิจกรรมแข่งบ่อยเหมือนกัน
ครับ บ่อยครับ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 
บ่อยเนาะมีอะไรติดต่อกับเครือข่ายจักรยานหาดใหญ่นะ
ครับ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 
พรุ่งนี้ลุงทบเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนึงเราสัมภาษณ์กันตรงเนี้ยนะ
เจอกันอีกทีครับ ครับครับครับ
ขอบคุณลุงทบมากค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
โอ้โหนี่เจอแล้ว74